สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ SAMURAI Channel ช่วงที่ผ่านมากระผมทำคอนเทนต์ของยูชิโร่ friend zone กับมนต์อสูรโลหิตของคุณทามาโยะไปแล้ว เราจะไม่ทำมนต์อสูรโลหิตของคุณยูชิโร่ด้วยก็คงไม่ได้สินะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็เลยจะเป็นคลิปที่เราจะมาพูดถึงมนต์อสูรโลหิตของคุณยูชิโร่นั่นเอง
คำเตือน เนื้อหานี้มีสปอย ใครที่ไม่อยากถูกสปอย กดติดตามช่องของเราไว้ แล้วเก็บไว้ดูทีหลังได้นะครับ
ถึงช่วงแรกๆยูชิโร่จะเป็นเหมือนตัวประกอบในตัวประกอบอีกที แต่ช่วงศึกสุดท้ายกับมุซัน เขาก็มีบทบาทที่สำคัญมากๆ ซึ่งส่วนตัวกระผมคิดว่ามนต์อสูรโลหิตของคุณยูชิโร่เนี่ย เป็นกุญแจสำคัญดอกหนึ่งสำหรับศึกครั้งนี้เลยล่ะครับ แต่จะเป็นเพราะอะไร แล้วมันช่วยฝั่งกลุ่มพิฆาตอสูรได้ยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ มนต์อสูรโลหิต ดวงตากระดาษ ไลโฟ หรือในภาษาญี่ปุ่น เมคาคุชิ คำว่าเมะแปลว่าดวงตา คำว่าคาคุชิ แปลว่าการซ่อน การแอบ พอรวมกันก็จะแปลว่า การบังตาไม่ให้เห็นครับ เป็นกระดาษรูปดวงตาคล้ายยัน ที่สามารถปรับใช้งานตามที่ยูชิโร่ต้องการได้ เช่นการแปะที่อาคารก่อสร้างเพื่ออำพรางว่าไม่มีสถานที่นี้อยู่ แปะใส่อสูรหรือคน เพื่อควบคุมสิ่งที่มองเห็นอยู่ ให้เห็นสิ่งที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น เช่น ให้ทันจิโร่มองเห็นทิศทางลูกศรของยาฮาบะได้ ให้มองเห็นสิ่งที่ยันแปะอยู่ร่วมกันได้ เช่น ตอนที่นายท่านคิริยะ และพี่น้องอ่านสถานการณ์ผ่านดวงตาของแมวและอีกา เพื่อบัญชาการกลุ่มพิฆาตอสูร ไปจนถึงสามารถใช้ควบคุมหรือปิดกั้นสิ่งที่มองเห็นไม่ให้ส่งผ่านกันได้ อย่างตอนที่เข้าไปแทรกซึมนาคิเมะไม่ให้ส่งข้อมูลที่เห็นไปหามุซันได้ โดยเข้าถึงตัวนาคิเมะด้วยมนต์อสูรพรางตาหายตัว ระหว่างที่ให้มิสุริล่ออยู่นั่นเอง เป็นมนต์อสูรโลหิตชนิดเดียว แต่ปรับใช้ได้หลากหลายสถานการณ์ ราวกับว่าเหมือนเป็นบั๊กครั้งใหญ่ ที่ทำให้ศึกครั้งนี้มีชัยไปกว่าครึ่งเลยก็ว่าได้ครับ เป็น support ระดับสุดยอดที่สามารถสลัดคำว่าตัวประกอบออกไปได้เลยทีเดียวล่ะครับ เอาจบซะแล้ว ก็มนต์อสูรโลหิตของคุณยูชิโร่มีแค่ท่าเดียวนี่ครับ แต่ไหนๆก็ไหนๆแล้ว แถมเรื่องราวของ support คนนี้ในระหว่างศึกสุดท้ายกับมุซันอีกสักหน่อยแล้วกันนะครับ ถึงปากคอจะเราะราย แต่ก็ใจดีกว่าที่เห็นนะครับ อาจจะเพราะเขาเป็นเหมือนบุรุษพยาบาลที่ตามติดช่วยเหลือคนไข้กับคุณหมอทามโยะมานานก็เป็นได้ ดังนั้นในระหว่างคนอื่นสู้กัน เขาก็ตามไปรักษากลุ่มพิฆาตอสูรที่ได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้ ด้วยยาห้ามเลือดอสูรที่คุณทามโยะคิดค้นเอาไว้ ก็ประมาณว่าแผลที่เกิดจากมนต์อสูรโลหิตมันอาจจะรักษาเองไม่ได้ หรือได้ไม่ดี เลือดเลยไม่ค่อยจะหยุดไหล และเป็นสาเหตุให้เสียชีวิต พอใช้ยานี้ห้ามเลือดของแผลที่เกิดจากอสูรก็เลยสามารถช่วยชีวิตมนุษย์ได้อีกมากมายเลยล่ะครับ สุดยอดจริงๆเลยนะครับคุณยูชิโร่เนี่ย ไหนตอนแรกบอกว่าไม่สนว่าใครจะเป็นตายร้ายดีนอกจากคุณทามาโยะยังไงเล่า แต่เอาเข้าจริงๆ ก็ช่วยคนอื่นๆไว้หมดเลยนี่นา นี่นับว่าเป็นหนุ่มซึนไหมล่ะเนี่ย ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของมนต์อสูรโลหิตของคุณยูชิโร่ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดปุ่ม Subscribe เป็นกำลังใจให้กระผมด้วยนะ สำหรับวันนี้กระผมคงต้องขอตัวลากันไปก่อน สวัสดีครับ